สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งปั๊มสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่บ้านสะเดาหวานนะครับตำบลโคกสูงอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ พอดีเรามาเจออีกบ่อหนึ่งนะครับ ของคุณลุงลานนะครับ เป็นลูกค้าที่ซื้อปั๊ม กับแผงโซล่าเซลล์ทั้งชุดเลยนะครับ มาติดตั้งเอง เราก็เลยมาเจอ ชุดนี้ซื้อมาเป็นชุด ปั๊มขนาด 750 วัตต์ 3 แผงโมโนนะครับ นี่บ่อขนาด 5 นิ้วนะครับ ท่อออกนิ้ว 2 ครับผม ลูกค้าซื้อมาติดตั้งเองทำโครงสร้างเองเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เพราะว่าของเราเป็นชุดสำเร็จ ลูกค้าสามารถที่จะซื้อมาแผงตู้แล้วก็ปั๊มหย่อนลงเองแล้วก็ เราทำกล่องทำอะไรให้นะครับ เสียบสายให้เรียบร้อยเลย ง่ายมากนะครับ เป็นชุดสำเร็จรูปพร้อมติดตั้งเองได้ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับ สั่งไปก็ติดตั้งเองได้ง่าย ๆนะครับ ตรงนี้ก็ติดมานานนะครับนี่ฮะคุณลุงเจ้าของสวนนะครับ มาติดตั้งเองเลย ง่ายปะครับลุง
ง่ายครับ
ง่ายแห้งเนาะ
ง่ายแฮง
ติดง่ายครับนะครับ พลังงาน แสงอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้มันแล้งนะครับ เกษตรกรท่านใดที่พอจะมีงบประมาณก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เราจะนำน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใช้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงมานานหลายเดือนนะครับ ไทยลูกค้าท่านไหนที่ชมคลิปสนใจอยากมาแวะดูหน้างานจริงก็แวะมาได้นะครับ ที่บ้านสะเดาหวานตำบลโคกสูงอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่นาของลุงลานนะครับ โครงสร้างสวยงามมาตรฐานแข็งแรงนะครับ ลูกค้าชอบสีไหนก็ลงได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เรายินดีให้คำแนะนำนะครับ ฝากไว้นะครับที่ชัยสว่าง 0856792388 นะครับ นี่เราก็ดีใจกับลูกค้านะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านำเสนอให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ